สุขีมันเสมอมันเครือเก่า ความเจ็บจะให้ได้ ความไข้อย่าให้มี ครับกราบสวัสดีพี่น้องป้องปาย พี่น้องทางสปป.ลาว พี่น้องที่ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศ รวมตลอดถึงที่ไป อ่าเฮ็ดงานอยู่ทางเมืองหลวงทางภาคใต้ สำหรับ ภาคบ่ายมื้อนี้แดดร่มลมตกผู้ขาก็ได้ของดีมาฝากพี่น้อง ตำตีนไก่ ที่ว่าซั่วตีนไก่ก็แม่นพี่น้องตอนใหญ่ๆนี่ รสเด็ดพี่น้อง ซั่วตอนบ่าย ให้พี่น้องได้แซ่บนำกัน ยับเข้ามาพี่น้องเอ้ยยับเข้ามาใกล้ๆ เอาขออนุญาตบาดคำ อ่า พี่น้องเอ้ย พูดนะ ตีนไก่บักใหญ่พี่น้องเอ้ย อย่างก็บักทู่ผู้พี่น้องเอ้ย อืม จำเขาจำน้ำ อืม แซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บครับ อืม อืม ผักใส่พี่น้องเอ้ย อืม อืม เฮ้ย อืม กินกับผักดูดบินพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บ หมดแล้ว อืมทีมงานมาขอกินข้าว อืม ว้ายสดน้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ย รสเด็ด คักแหละ เขาตำแล้วน้ำมันออกพี่น้องเอ้ย อืม น้ำมันคัก แซ่บ ซั่วตีนไก่ เฮ็ดกินมึงได้พี่น้องเด้อแซ่บอีหลี อืม ตีนไก่ก็โลละร้อยพี่น้อง อืม ซั่วจะครึ่งกิโลก็กินหมด อืม อืม ฟังข่าวเรื่องฟ้าเรื่องฝนก็ว่าที่ เตรียมเตือนภัยสี่สิบจังหวัด อืม เนาะ มันห่อนมันเอาอีเลย พี่น้องเอ้ย เอ้ย อืม อืม แตงบานใส่พี่น้อง อืม อืม มาแข้งขมพี่น้อง อืม เป็นยาบำรุงกำลังตัว หามาไว้กิน บักเขือคืนไหมล่ะผู้ข่าวว่าพิษของไว้ อืม บักเขือคืน เป็นยาบำรุงกำลัง ศึกษาตำรับยาโบราณมึงเด้อ ก็คืน อืม ทั้งคืน หืนตัวใดทั้งแซ่บทั้งเป็นยาแห้งลองไว้ อืม เวลาเขาแปลงซุ่มพะน้อย แปลงมั่มก็ขาดไว้แล้วบอกคืน เป็นยาพี่น้องเอ้ย อืม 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 กินกับผักทั่วฟู บัญญาท่านั่งทั้งเบิดพี่น้องเอ้ย โอ้ย ฝาบ่ได้คำเขาจำน้ำเอาแซ่บ อ่า อืมน้องเอ้ย อืม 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 มะเขือคืน ใบไปพี่น้อง เฮ้ย ฮะนี่ผลไม้ฝรั่ง ฮะ อืม เอ้ย อืม เยี่ยมงามเขากินข้าว อืม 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 เลี้ยงเขาหักเขาแพงเขา เออ จังซี่ล่ะผู้เฒ่า อืม เออ ไป เฮ้ย พี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย ทั้งเผ็ดทั้งนัว น้ำปลาแดกแซ่บพี่น้องเอ้ย อืม อืม ไว้ลูกพริกพุ่นน่ะกัด อืม ฮะ อืม เฮ้ย โอ้ย อืม โอ้ยสดน้ำ เฮ้ย อืม การเฮ็ดก็บ่ยากพี่น้องเฮาก็เตรียมเครื่องเฮานี่แหละ อืม พริกแห้งพริกสดใส่ลงไป น้ำมะขามเปียก แป้งนัว อืม น้ำปูน้ำปลาน้ำปลาร้า หอมเปรย์ อืม ใบหอมเปรย์นี่พี่น้อง ปรุงรสได้แล้วคนให้เข้ากัน เอา ตีนไก่ลงใส่พี่น้องเอ้ย อืม ลวกให้สุกแล้วนอกน้ำแข็งแน่ ตีนไก่ลงใส่ อืม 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 กัดแซ่บเท่านั้นแหละ คลุกเข้าเทใส่ถาดรส เอาอัดเปียกกันพี่น้องเอ้ย อืม ผู้เฒ่ายอมแพ้ <laughs> แซ่บหลาย อืม ขออนุญาต โอ้ย คักเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย น้ำหูน้ำตาแตกกันเนี่ยเฮิร์นมันแซ่บ อืม เอ้ย ขออนุญาตที่ติดขอที่ข้ามก่อน ย่านเขาว่าที่เป็นพ่อห้าง <laughs> เฮ้ยก่อนที่จะจากลาพี่น้องขอ ฝากพญา เอาไว้ พอได้ เป็นขอคิด แม่นเก่าบ่แม่นกระทิมไป เป็นขอคิดผู้ขานี่แหละขั้นต้นอืม เพิ่นว่าทุกข์ยากให้ ปากดำกินมันหมกเพิ่นว่าคันบ่มีหมกมันปากก็บ่ดำปานนี้ อย่าสิเห็นว่าดำขี้หลีอย่าเฝ้าพายเหือกายอย่าเฝ้าพายเหือหนี บัดเธอมีของดีสิเสียใจข้าวหนาเพิ่นว่า อืม คันบ่แม่นดำขี้หลีละปาหนีได้ อืม คนสมัยเก่าเพิ่นให้บ่ให้ถิ่มของเก่าของหลังว่าของบ่มีคุณค่า คันมีคุณค่าก็ให้ถิ่มบ่แม่นเด้ค่ามันได้เกิดประโยชน์พี่น้อง เพราะฉะนั้นบ่ให้ดูถูกดูแคลนคนเฮาบ่ว่าสิรูปร่างผิวพรรณขาวดำก็อย่างครับก็เป็นมนุษย์คือกัน ให้ฮักให้แพงในมวลมนุษยชาตินำกันสิเป็นเชื้อชาติใดภาษาใดประเทศใดก็ตามเขาก็คือมนุษย์มีชีวิตจิตใจคือซุมเฮานี่ล่ะ ครับก็ขออนุญาตฝากกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ให้ผู้ขาสองตายายตาปัญยายนางแน่ ได้ออกมาเฮ็ดคลิปก็เพื่อ ค่าเกิดประโยชน์แก่สังคมครับขอบคุณนะครับครับสวัสดีครับ